พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณลูซินดาเจโรลิง อินเดียนาสหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ดำรงอยู่ในพระพร และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบ ข้อ ห้า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ได้ทรงทวีพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์จะประกาศและบอกกล่าวแล้ว ก็มีมากมายเหลือที่จะนับ คุณลูซินดาเจโรลิงเป็นพยานว่า
เมื่อเร็วๆนี้ ดิฉันตัดสินใจว่าทุกคืนก่อนจะนอน ดิฉันจะขอบคุณสำหรับสามสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น บางวันการขอบพระคุณก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น เช่นการหาเจอสิ่งของที่จะซื้อในร้านขายของชำ การได้รับข้อความหรืออีเมลที่หนุนใจ หรือรู้สึกถึงความอบอุ่นของแสงแดดที่สวยงาม บางครั้งคำอธิษฐานขอบพระคุณเป็นการเน้นที่การหาทางแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ ดิฉันใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการอธิษฐาน หรือแสดงความชื่นชมยินดีกับเพื่อนที่ได้รับประสบการณ์การรักษาโรคให้หาย ในหลายๆคืน รายการขอบพระคุณของดิฉันมีมากกว่าสามเรื่อง ดิฉันตระหนักว่าพระคุณ ความดีของพระเจ้า การทรงนำของพระองค์ในแต่ละวันของดิฉัน เป็นไปในแบบที่ดิฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อน การจดจ่ออยู่กับความดีของพระเจ้า ได้กระตุ้นชีวิตฝ่ายวิญญาณของดิฉันอย่างมาก ดิฉันจะเข้านอนเร็วกว่าเมื่อก่อน เพราะดิฉันได้รับพระพรเป็นสันติสุข ดิฉันพบว่าเมื่อดิฉันเข้านอนโดยดำรงอยู่ในพระพรของพระเจ้า การตื่นนอนก็จะเป็นเช่นเดียวกัน การกระทำเช่นนี้สร้างความแตกต่างให้กับทัศนคติและความรู้สึกที่ดีให้กับดิฉันตลอดทั้งวัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ การนิ่งสงบ ใคร่ครวญ นับพระพรของพระเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าได้รับสันติสุข และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อการนับพระพรของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระคุณ โปรดเปิดตาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะรับพระพรอันอัศจรรย์ที่ได้รับในทุกๆวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ